ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนสมเด็จสวยจังเลย นี่ค่ะ มีจุดเช็คอินด้วย อ๋อ มีแผนกเติมไฟ <laughs> เวลาเปิดปิดสวนนะ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้อนุญาตเนื่องจากว่าเป็นเทศกาลดอกลำดวนนะคะ ถึง 21 โอ้โห ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากๆเลย นี่นะ ตลาดเพิ่งจะเริ่มนะคะ แพทมาเปิดตลาดค่ะ <laughs> นี่ปลาตัวใหญ่มาก โอ้ปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มากเลย เจอคุณตาทำอะไรคะ โอ้โห อย่างสวยเลย เอาใบมะพร้าว
ใบตาลจ้ะ
เอ้ย ใบอะไรนะ
ใบตาล
นี่ใบตาลเหรอคะ อ๋อ เอามาทำแบบนี้ ขายเท่าไหร่คะ ขายเท่าไหร่
50ครับ
อ๋อ ทำยากไหมคะ
ทำยากครับ
อืม ทำเป็นรูปอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
ไหนตัวไหนครับ
เนี่ยต้นอะไร
ตัวนี้ต้นลำดวนครับ
ต้นลำดวน อ๋อ <laughs> ทำเป็นต้นลำดวน อืม นี่จะเป็นอะไรนะตั๊กแตน
สะพานปลาตะเพียนครับ
ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ20ครับ
ตัวละ20นี่ค่ะทำตั๊กแตนยากไหมคะ
ก็ยากเหมือนกันจ้ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ก็นี่ทำหัวมัน
แล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะออกมาเป็นแบบนี้20 บาทค่ะเดี๋ยวเราพาชมตลาดซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนมาเยอะนะคะ ตอนนี้คือไฮไลท์ของสวนสมเด็จค่ะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางของก่อน นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะสวนสมเด็จมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางกระเป๋าก่อนจ้า